เนี่ย
ตัวเมียตัวใหญ่เลยตัว
ตายไหม
ตาย แล้วเช็คลูกบอลหงายท้องไว้เฉยๆหงายท้องไว้
อันนี้แม่สร้างหงายท้องบ่
หามา หาเห็ดนี่เห็ด
สบายตัวเลย
นอนขี้ดินช่วงนี้ มันนอนเล่นดิน
เล่นน้ำแล้วก็ไปนอนที่อันเนี้ยนอน
ดิน ไปนอนที่ดิน
นอนขี้ดิน
ท้องขี้ตุ่มเบิด
เอาหงายท้องก่อนหงายท้องก่อน ตัวใหญ่ซะแม่ล่ะ
เอาหงายไว้
ไม่ได้
ยังไงเห็บหมาเป็นคน
หลับแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่หลับอ่ะดูฟันหน่อยดูฟันหน่อยไหนพ่อดูฟันหน่อยมี FC ถามมาฟันเป็นอะไร <laughs> ดูครับฟัน
ไม่รู้ ฟันหนูเป็นไรไม่รู้
ต้องดัดฟันหรือเปล่า
หนูก็งงเหมือนกัน
ฟันสวยมาก
อันนี้น่ากลัวแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้เพิ่นแทนฟันปากชก นอนเล่นขี้ดินเต้ เบิ่งนี่ค่ะ
โอ้อันนี้ก็หงายกัน อันนี้ก็อยากหงาย
โอ้ย
เอาหงายหงายเอาลูกถูกลูกลูกลูก
โอ้ยยังไง
ยังหงายกันยังหงายกัน
มันเหม็นแห้งอะทุกอ่ะ
ตัวนี้มันลิ้นแห้งครับ
โดนซักกึกกึกกึก นี่ อะไร แต่ตอนอายุเท่านี้กะ
หงายกันหงายกันหงายหงายหงายน้ำหงายน้ำเอออิจฉาเนาะ แดงเบิดนี่น้ำมันนี่
เป็นตุ้มนอนเล่นน้ำนอนดิน
ดีน้ำแล้วดีแล้วค้างไว้
น้ำกับหอนเอาอีก ตายแล้วบ่ฟื้นกันแล้วลูก ปิ๊งอย่าตายปิ๊งตื่นก่อนปิ๊งตื่นก่อน
ไม่นานแล้ว